สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมจะมาทำวงจรเร่งหรี่ไฟสำหรับหลอดไฟ LED Filament ก็คือเราสามารถเร่งจนถึงระดับค่าความสว่างสูงสุด แล้วก็ลดจนถึงจุดที่หลอดเนี่ยมันมืดสนิทเลยครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะก็จะเห็นว่าแสงสว่างมันก็จะแปรผันตรงกับวอลลุ่มเลยใช่ไหมครับ สำหรับแรงบันดาลใจนะในการทำคลิปนี้ก็คือผมเห็นนัก DIY หลายๆท่านเขาทำไฟ DIY แบบแคมปิ้งเป็นพวกไฟวินเทจหลายๆท่านก็ต่อวงจรออกมาสวยงามมากครับ เป็นกิ่งไม้เป็นต้นไม้ แต่รู้สึกว่าวงจรควบคุมความสว่างของเขาเนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่ไม่น้อยเลยครับคลิปนี้นะผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีต่อ Bias Transistor ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนอื่นเรามาดูวงจรที่เพื่อนๆมักจะต่อใช้งานกันก่อนครับ เขาก็จะมีทรานซิสเตอร์ 1 ตัว แล้วก็อาจจะมี VR10K อีก 1 ตัวใช่ไหมครับสำหรับวงจรนี้นะ ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเราป้อนไฟใช้งานปุ๊บเนี่ย หลอดไฟมันก็จะสว่างอยู่หน่อยนึง ก็ถือว่าเป็นวงจรที่มันหรี่ไฟยังไม่สุดนั่นเองครับ และข้อเสียที่ 2 ก็คือวอลลุ่มเนี่ยเร่งสุดไม่ได้ ถ้าเราเร่งสุดหลอดไฟมันจะดับไปเลยครับ แบบงงๆ และข้อเสียข้อที่ 3 ก็คือทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะร้อนมากๆ ร้อนจนขาดไปเลยก็มีครับ เนี่ยผมใช้กล้องยิงเข้าไป อุณหภูมิเนี่ยมันขึ้น overload เห็นแวบๆนะก็ประมาณ 120 องศากว่าๆขึ้นไปเลยครับ แบบนี้ถ้าปล่อยไว้ทรานซิสเตอร์ไม่นานก็พังครับ ผมมีวงจรหนึ่งผมได้ลองคำนวณแล้วก็ต่อใช้งานจริงมาสักพักแล้วครับเริ่มแรกนะผมจะใส่แหล่งจ่ายเข้าไป แรงดันเริ่มต้นก็ตั้งแต่ 2.7 โวลต์จนไปถึง 4.2 โวลต์ครับ ต่อไปผมจะใช้ R ค่าประมาณ 3.3 โอห์มต่อที่ไฟบวก แล้วก็ต่อขั้วบวกของหลอดไปที่ขา R นี่ก็จะเป็นขั้วลบของหลอด และผมก็จะใช้ทรานซิสเตอร์ NPN เบอร์ยอดฮิตนั่นก็คือ 2N2222 สเปคบอกว่าสามารถทนกระแสได้สูงสุด 800 มิลลิแอมป์ครับ ถ้าหากเราหันหน้าที่เป็นหน้าตัดเข้าหาตัวเอง ขามันก็จะเรียงกันเป็นแบบนี้ครับ ขา CBE ให้ต่อขั้วลบของหลอดไปที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ ใช้ R อีกตัวหนึ่งนะค่าประมาณ 200 โอห์มนำไป bias ที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ครับ และก็ใช้สายไฟ 1 เส้น ต่อขา E ลง ground หรือเข้าขั้วลบของแบต สังเกตว่าไฟตอนนี้มันจะติดสว่างจ้าออกมาแล้วนะครับ แต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเร่งหรือหรี่ไฟลงได้ เพราะฉะนั้นนะผมจะเพิ่มตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ 10K เข้าไปอีก 1 ตัวครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น VR 3 ขาก็พอนะครับ เพราะว่าถ้า 6 ขาเนี่ยมันจะเกินความจำเป็นไป แล้วก็ย้าย R 200 โอห์มนะมาอนุกรมกับขากลางของวอลลุ่ม แล้วก็นำขาที่ 3 ของวอลลุ่มมาต่อขา B ของทรานซิสเตอร์ครับ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้นะผมจะจำกัดกระแสไฟ bias เพิ่มขึ้นไปอีก ทดสอบแสงครับ เนี่ยผมสามารถเร่ง และก็หรี่ไฟได้แล้วครับ แต่ตอนที่หรี่ลงมาสุดเนี่ยไฟมันก็ยังไม่ดับสนิท วิธีแก้ไขก็ให้จ้ำขาแรกลง ground แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวงจรนี้ทุกชิ้นส่วนที่ไฟผ่าน มันก็จะช่วยกันลดกระแสลงไป ส่วนที่หลอดก็มีแรงดันตกค่อมประมาณเกือบ 3 โวลต์ ที่ RC ก็ประมาณ 0.2 โวลต์ ที่ VCE ก็อีกประมาณ 0.3 โวลต์ ก็เลยทำให้ทรานซิสเตอร์นะสามารถทำงานในโหมด saturation ได้อย่างสมบูรณ์ครับ เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ความร้อนน้อยมากครับ ก็จะมีหลอดไฟนะที่แรงดันตกค่อมเยอะหน่อย อุณหภูมิก็จะอยู่ราวๆ 50-60 องศา ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เกิน 85 องศา ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ ส่วนทรานซิสเตอร์ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 30 องศานิดๆครับ ในภาพรวมก็แทบที่จะไม่มีความร้อนใดๆเกิดขึ้นในวงจรนี้ แต่อย่าลืมนะว่าเรา test กันที่แรงดัน 4.2 โวลต์ เพราะฉะนั้นสำหรับการต่อใช้งานกับแบบจริง อุณหภูมิต่างๆ มันก็จะต่ำกว่านี้ไปอีกครับ และสุดท้ายเพื่อให้วงจรมันสมบูรณ์แบบ สังเกตว่าผมหรี่ไฟจนสุด ก็ยังมีการกินกระแสอยู่ที่ 21 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเราควรใส่สวิตช์เปิดปิดเข้าไปอีก 1 ตัวครับ ใส่ไปตั้งแต่ต้นขั้วของวงจรไปเลยสำหรับเพื่อนๆที่งง ผมได้ทำลายวงจรเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถต่อตามนี้ได้เลย และท้ายสุดครับ ผมได้ทดสอบเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวอื่นๆ แต่ใช้เบอร์เดิมนะครับ ก็สรุปว่าทุกตัวเนี่ยสามารถต่อใช้งานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวงจรนี้ผมตัดความเสี่ยงทุกอย่างเท่าที่จะนึกออก ถ้าใครต่อใช้งานแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ